เจ็ดวีรวัฒน์จิรพัฒน์สิริ
สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกสองในนัดที่ สามสิบ ระหว่างนครราชสีมา มาสด้า เอฟซี พบกับแพร่ยูไนเต็ด โดยมีผม คุณพีรพัฒน์กิจสนและคุณพงษ์พิชาญสัจจะขจรกิจเป็นผู้บรรยายครับ ดู line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมครับ นครราชสีมา มาสด้า เอฟซี มาในระบบ สี่ สี่ สอง ประกอบด้วยผู้รักษาประตูหมายเลข สามสิบหก ธนัชชัยหนูราชครับ เซนเตอร์ฮาล์ฟคู่วันนี้หมายเลขหก อับบาสยัสซิมจับคู่กับกัปตันทีมณัฐพงษ์แสริยา
รอสัญญาณจากผู้ควบคุมการแข่งขันครับ เอาครับเกมเริ่มครับเกมสำคัญของสวาทแคทนครราชสีมา มาสด้า เอฟซี ครับ ต้องการเก็บชัยชนะให้ได้นะครับเพื่อกลุยทางไปสู่แชมป์ครับ ยังได้อยู่ครับทางโคราช เมวิน ดวลหนึ่งหนึ่งกับรังสิมัน เราได้เปิดมาจังหวะนี้อ้าวแล้วเดวิสันครับถึงบอลแต่ว่า ยิงไม่ถนัดครับ
จังหวะเปิดของเมลวินกับจังหวะเข้า tap in ของเดวิสันเนี่ยมันยังไม่คลิกกัน
พอนะครับให้โคราชดักบอลได้แล้วเบลวินพาบอลลุยหนีขึ้นมา มีพิทพัฒน์วิ่งตีคู่ไปครับเบลวินใช้ความเร็วแล้วยิง บอลมัน กระชอกออกแล้วพิทพัฒน์
เหมือนพีรพัฒน์เนี่ยจะปล่อยเอาเตะมุมครับ
อ้าว เปิด คืนกลับไปที่ประสิทธิชัยบอมเข้ามาได้มงแล้ว บอลมันหลุดเสาสองไปครับจังหวะมงของเดวิสัน
โอ้รอบนี้โฉบมาเจอบอลครับเดวิสันแต่ว่า ยังควบคุมทิศทางให้มันเข้ากรอบ
อัจวิทย์เปิดเลยขวา แล้วโอ้โห จังหวะขึ้นมาของอนัทชัยนี่ไม่เจอบอลด้วยครับ แล้วจังหวะสุดท้ายนี่พื้นที่ได้เดวิสันหยอดยาวไปเป้าหมายถึงกับเก๊กเอาละ ผ่านเข้าไปให้กับทางพิรพัฒน์จับหาจังหวะยิงไม่ได้คืนกลับมาณัฐวุฒิไปที่เมลวินได้ยิงแล้วเรียบร้อยครับประตูขึ้นนำของทางฝั่งโคราชครับมาในนาทีที่สามสิบห้าครับจากผู้เล่นหมายเลขเก้าเมลวินโลเรนเซนครับ
เอาจนได้ครับโคราช หนึ่งศูนย์ แล้วครับ โอ้จังหวะหลุดขึ้นมา สามสี่ คนเนี่ยเหมือนจะเล่นช้าไปแล้วแต่สุดท้ายเนี่ย การจบสกอร์ของเมลวินโรเลนเซนก็คมพอที่จะส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่ายครับ แล้วก็ออกนำไปได้ประตูที่ต้องการครับเนี่ยดูภาพช้าจังหวะให้ของเดวิสันน้ำหนักมันเป๊ะมากครับแล้วก็เห็นเห็นเลยครับแต่จังหวะจับบอลของพีรพัฒน์เนี่ยมันไม่ดีครับในจังหวะแรกแต่ยังแก้ออกมาแล้วณัฐวุฒิตบให้มันโล่งครับ <laughs> เบียดเสาแรกเข้าไปครับ หนึ่งศูนย์ ครับโคราชออกนำแพร่ยูไนเต็ดครับในนาทีที่ สามสิบห้า ครับ
ประตูที่สิบสี่ของเจ้าตัวครับในสีเสื้อวุฒิออกไปที่เมวินอีกที เมวินพาบอลลุยขึ้นหน้ามาแล้วเหมือนเครื่องจะติดนะครับเมวิน แล้วยิง พยายามจะปั่นให้มันเข้าเสาสองครับแต่ว่าบอลไม่โค้งครับลูกตักเตะขึ้นมาของทางฝั่งแพร่
เจ้าโค้งโค้งเล่นสามเหลี่ยมครับเมลวินแต่มันโค้งไม่พอครับ ก็ยังไม่ได้ประตูที่สองครับแต่ดูพยายามดีเลยครับเล่นด้วยความมั่นใจครับเมลวินเนี่ยครับ เห็นเห็นเลยครับพยายามเปิดหน้าเท้าแล้วปั่นให้มันโค้งครับแต่บอล
ยังโอ้โหสามคนสองคนเอาไม่อยู่เดชาพาบอลไปออกมาที่เศรษฐวุฒิ ข้างในมีแพทริกคูดโอ้โหแต่มีณัฐพงศ์สริยา รออยู่ครับเคลียร์ทิ้งออกไปก่อน
โอ้ต้องชมเลยครับจังหวะ อ่านดักบอลของณัฐพงศ์ครับ คือเศรษฐวุฒิไปไหนไม่รู้ครับแต่ว่าขอคุมทางแพทริกครูซครับ ไม่ห่างครับแล้วก็ทิ้งตัวสกัดก่อนที่จะ ถึงครูซได้ครับ
ทางแพร่และจะย้อนคืนด้วยครับโอ้โหเดชาสับหน้าตั้งมาแล้วไม่มีธง เดชาหลุดเข้าไปล็อกเข้าซ้ายอีกทีหืมจังหวะยิงนี่มันกดไม่ลงครับ
โอ้โหโคราชเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ปล่อยให้แพร่มี พื้น
มีตัวรอ เศรษฐวุฒิบอมเข้ามาได้ได้ตบกลับเข้าไปด้วยครับแล้วมีอยู่ตรงนั้นพอดีโอ้โหฟิลิปเป้ครับจังหวะเข้ามายิงบอลมันหลุดเสาออกไปนิดเดียวครับ
โอ้ต้องโวยเพื่อนเลยครับอับบาส ให้แพร่นี่ครับอย่างที่เรียนครับ สามสี่ นาทีที่ผ่านมามีโอกาส
เปลี่ยนจังหวะพาบอลเดินหน้าขึ้นมาได้ มีเพื่อนรออยู่สองห่างไปให้กับพีรพัฒน์มี ให้กับเกกแล้วเรียบร้อยครับ ประตูที่สองของโคราชนครราชสีมามาได้เอฟซีครับในนาทีที่หกสิบสองจากเกรกฮูล่า
เงียบอยู่นานตอนนี้กระหึ่มไปทั่วแปดสิบพรรษานครราชสีมาเลยครับ เกรคูล่าครับสังหารประตูให้โคราชออกนำสองประตูต่อศูนย์ครับเป็นจังหวะสวนกลับที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับ กระหึ่มลังเย้าแมวเลยครับตอนนี้ ดูครับโดนดึงโดนยื้ออยู่แต่ว่า จังหวะสุดท้ายให้ไปได้แล้วพีรพัฒน์แต่งเร็วแล้วสกิดแบบนี้เนี่ยโอ้โห เกรกไม่ต้องทำอะไรครับแปรแล้วก็ตั้งหน้าเท้าให้บอลมันเข้ากรอบแค่นั้นเองครับ
ต้อง
ยอดเยี่ยมครับจังหวะ counter attack ของโคราชครับ
ให้เครดิตตั้งแต่วีรวัฒน์เลยครับที่เปลี่ยนจังหวะ เหมือนจะชะลอบอลแล้วก็ตัดสินใจ speed พาบอลเดินหน้าขึ้นมาครับก่อนที่จะมาฝากให้กับพีรพัฒน์คำแพงแล้ว จับแล้วจ่ายให้กับเก๊กฮูล่าครับหลุดล่าสุดก็มีไปสองรายการครับที่ห้วยแถลงโนนสูงอ้าวดูจังหวะนี้ก่อนแล้วเดวิสันเหมือนจะเก็บตกได้แล้วได้ยิงก็เรียบร้อยเลยครับประตูที่สามของโคราช บทจะมามาง่ายๆครับหลักลูกที่ยี่สิบของเดวิสันเฟอร์นันเดสครับในนาทีที่หกสิบหกครับทำประตูขึ้นนำให้กับโคราชเป็นสามประตูต่อศูนย์ครับ
ได้เต้นแซมบ้าสักทีครับโชว์สเต็ป บราซิลเลยครับ ยี่สิบ ประตูกับ ตำแหน่งดาวซันโวไทยลีกสองครับเดวิสันเฟอร์นันเดส ดูจังหวะให้บอลยาวครับแล้ว ณัฐพงษ์โอ้ยบอลไปตกใส่หลังผู้เล่นแพร่แล้ว สิริวัฒน์ออกมาแล้วครับแต่ต้องชมจังหวะเลือกยิงของเดวิสันครับ นี่ครับเขาเรียกว่ายิงแบบดาวซันโวครับ เน้นๆเลยครับเดวิสันยี่สิบประตูครับโคราชออกนำสาม
หน้ากรอบเขตโทษเก็บบอลได้ครับ ยิงแต่มันไม่ ยากเกินไปครับธนชัยกระโดดคว้าสวยๆได้ครับติดมือ
ได้เซฟบ้างครับธนชัย คือยิงอ่ะมัน ระยะเนี่ยได้ลุ้นเลยครับแพร่แต่บอลเนี่ยมันไม่ได้หนีมือของธนชัยครับ
ชอบคอมเมนต์ของแฟนบอลครับบอกว่าโคราชกับหนองบัวเนี่ยตกพร้อมกันก็ต้องขึ้นพร้อมกันครับ
ไปจับมือกันไปครับอีสานจะมีเพิ่มอีกสองทีมครับหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นครับ
จับมือกันไปครับ ครับ เอส ซี เค ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณจริงๆครับ โอ้สุดยอด
ดูจังหวะนี้ก่อนครับเมวินได้ปาดแล้วถึงด้วยทั้งหลังเรียบร้อยครับประตูที่สี่ แล้วน่าจะเป็นนั่นเลยครับสุภวิทย์ล่มโพพักครับแทรกขึ้นมาในกรอบเขตโทษครับนาทีที่เจ็ดสิบแปดครับทำประตูที่สี่ให้กับทีมนครราชสีมามาสด้า เอฟซีครับ
โอ้โหสุภสุภวิทย์ครับ super sub จริงๆครับไปแล้วครับลูกทีมของธีรศักดิ์โพอ้นครับดูจังหวะโอ้โหให้บอล ของสมเกียรติครับทิ้งออกมาแล้วโล่งจริงๆครับเมลวินมีโอกาสเลือกเลยครับจริงๆก็เหมือนจะเลือกทางเกรกแต่ไม่โดนครับ แต่ซ้ายของสุภวิทย์ก็ทำงานครับถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะถนัดขวาก็ตามครับ ดูครับให้ไปแล้วมันผ่านเสาแรกไปแต่มีเสาสองครับตั้งเท้าแล้วแปได้โอ้โหเสียบใต้คานไปเลยครับ
ยิงไม่ต้องรับกันครับยิงแบบนี้
ให้ดูกันอีกสักรอบครับดูครับเช็ดคานเข้าไปเลยครับ
เห็นใจทางซีดี อ่าแล้วมงเช็ดมาได้สวยครับแล้วบอลมาถึงเก๊กด้วยครับพยายามที่จะปีด ดวลกันกับทางกฤษณะแล้วโดนเตะผู้ตัดสินชี้ลูกโทษเลยครับ ก็ไม่น่าจะ กังขาครับเพราะว่าเจ้าตัวเองก็ดูจะรับสภาพให้ทางกฤษณะดาวกระจายครับไปตามเตะเก๊กในกรอบเขตโทษครับ
อืมต้องบอกว่าเสียเหลี่ยมเกรกครับลูกนี้กฤษณะนี่ครับโดนแตะ ไปแล้วความเร็วเป็นรองอยู่แล้วโอ้โหไม่มีบอลเลยครับ <laughs> แล้วเข้าแบบนี้นี่ก็ ไม่มีทางเลือกครับผู้ตัดสินชี้ไปที่จุดโทษครับ
ก็คือเจตนาจะหวดบอลเนี่ยนะครับแต่ว่าเก๊กเร็วกว่าครับจิ้มบอลไปได้ก่อนแล้วก็
แน่นเลยครับเอาครับโคราชลุ้นประตูที่ห้า
อย่างน้อย ขอแซงเมวินได้ไหมเก๊กครับ
แข่งกันเองด้วย <laughs> จะว่าไปในแข่งกันมันเหมือนกันนะ เมลวิน
เอาเลยครับแย่งกันยิงช่วยกันยิงได้หมดครับแนวรุกโคราชตอนนี้ เป็นเก๊กคูล่าครับที่จะดวลกับทางศิริวัฒน์อิงแก้วครับเพื่อลุ้นประตูที่ห้าให้กับทางฝั่งนครราชสีมามาสด้า เอฟซี เกคูล่าวิ่งย่องเข้าไปหวดเรียบร้อยครับประตูที่ห้าของสวาทแคทนครราชสีมามาสด้า เอฟซีครับนาทีที่แปดสิบสามครับจากผู้เล่นหมายเลขเจ็ดเกรกฮูล่าครับ
เชื่อว่า ต้องมีดวงใจให้กับ นักเตะบ้างแหละ <laughs> นี่ครับวิ่งเข้ามาสับครับยิงแบบนี้ไม่ต้องรับกันเลยครับไปคนละทางครับ
แล้วเวลายังพอเหลือครับกับการลุ้นแฮตทริกของเกรกฮูล่าครับ นัดนี้จัดไปแล้วสองครับ อีกสามประตูเป็นเมลวินโรเลนเซนครับ เดวิสันเฟอร์นันเดสเมลวินโรเลนเซน เมลวิน มีธีรพักษ์วิ่งอ้อมให้กับธีรพักษ์ครับหลุดเข้าไปถึงริมเส้น เปิดด้วยซ้ายโอ้โหจะปั้นเก๊กเลยครับแต่ว่าจังหวะ ยืนแปรด้วยเท้าซ้ายนี่มันโดนใต้ลูกไปหน่อยครับเบิร์ดข้ามคานไป
แม่ยังไม่ได้เอาบอลกลับบ้านครับเกรก <laughs> พลาดโอกาส
ไอดิเปโต้ อืมไปต่อได้แล้วเปิดมาเสาสองโอ้โหจังหวะหม่งเกือบไปแล้วครับ
ธนชัยนี่ต้องโวยเพื่อนเลยครับ คือให้ผู้เล่นของแพร่เนี่ย เอลิวัลโต ยิง ไม่ผ่านกำแพงครับ แต่ยัง ตามมาบังได้ครับแล้วเปิดกลับเข้าไปครับติดโคราชเอ้าสกัดไม่ดีแล้วได้ยิงโอ้โห โอ้บอลเนี่ยมันหลุดทะลักมาถึงทางเดชามูฮัมหมัดครับแต่ยิงไม่เข้ากรอบเองครับ โอ้ถ้าเทียบโอกาสกับ จังหวะต่างๆที่แพร่มีลุ้นตลอดทั้งเกมมันน่าจะมีประตูแหละครับแต่ว่าไม่คมเองครับ สกอร์มันเลยขาดถึงขนาดนี้ครับจริงๆเนี่ยฮะไม่ได้มีคนเข้ามาบล็อกเลยด้วยซ้ำครับ <laughs> ธนชัยก็ต้องโวยแล้วคือเพื่อนเปิดพื้นที่เยอะเกินครับ แต่ยิงไม่ตรงกรอบไปเองครับเอาครับโคราช เอาครับยังไม่จบครับเมลวินโอ้โหเอาบอลลงดีมากแล้วยิงเองโอ้โหแต่ว่า ยังไม่ผ่านบล็อกของสิริวัฒน์อินแก้วครับ โอ้โหเอาแล้วเป็น action สุดท้ายครับจบเกม ผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวที่สนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษานครราชสีมาครับ สวาทแคทนครราชสีมามาสด้า เอฟซีครับเป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะแพร่ยูไนเต็ดไปห้าประตูต่อศูนย์โดยได้ประตูจาก เกรกฮูล่าสองประตูครับเมลวินโรเรนเซน สองอ่าขออภัยครับเมลวินโรเรนเซนหนึ่งประตูเดวิสันเฟอร์นันเดสครับ แล้วก็ อีกคนหนึ่งได้จากสุภวิทย์ร่มโพพักครับ ในส่วนของการถ่ายทอดสดวันนี้ครับต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ถึง